มีเขาด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ
มัดผมทรงม้าโพนี่ต้องมีเขาด้วยนะคะพี่อู โมเมนต์สุดน่ารักที่น่ารักมากๆระหว่างน้องเกลกับพี่อูค่ะทุกคนค่ะพี่อูก็คือผู้ช่วยของแม่ชมนั่นเองค่ะ ในอดีตเมื่อไม่กี่วันมานี้พี่อูก็
อ่ะลองดูซิลองดูกระจกก่อน ม้าโพนี่เป็นยังไง
รับบทเป็นลูกค้านะคะโดยน้องเกลเป็นช่างใช่ไหมแต่วันนี้ค่ะน้องเกลของเรามารับบทเป็นลูกค้าและพี่อูเป็นช่างแทนนะคะเป็นช่างทำผมนั่นเองค่ะทุกคนเมื่อไม่กี่วันมานี้เราก็เห็นผลงานของช่างเกลไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เรามารับชมผลงานของช่างพี่อูที่ทำผมทรงม้าโพนี่ให้น้องเกลของเราบ้างค่ะ
เอามานี่หนูทำ ทรงม้าโพนี่ให้น้องดีไหม อ่ะลองดูซิลองดูกระจกก่อนม้าโพนี่เป็นยังไง
มีเขาด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ม้าโพนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมัดผมด้วยค่ะ
โอเคค่ะมัดผมด้วยค่ะ เอาสูงหรือเอาต่ำคะ
เอาสูง
เอาสูงแบบบนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาต่ำค่ะ
เอาต่ำอย่างนี้เหรอคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูนะคะ ว่าน้องคุณลูกค้าจะประมาณนี้ดีไหมคะ หรือบนนี้
ดีค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะอยากให้เก็บหน้ามาด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เก็บนะคะโอเคค่ะ เอาทัดหูไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอาไม่ทัดหูเหรอคะโอเคเก็บเปิดหูไว้เนาะ โอเค พอเก็บนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่ามันจะรุงรังนะคะ
ค่ะ
มีหนังยางไหมคะ
ไม่มี
โอ้แม่ค่ะไม่มีหนังยางเลยค่ะแป๊บนึงนะ โอเค
แอด
น้องเกลทำมาโพนี่เนาะ อุ้ยมาโพนี่มาแล้วค่ะ โอเคไหมคะคุณลูกค้าดูส่องกระจกก่อนค่ะข้างหลังมาโพนี่ได้ไหมคะอย่างนี้
ใช่ค่ะ คิดอย่าง
ขอบคุณค่ะ20 บาทค่ะ เอาสูงหรือเอาต่ำคะ เอาสูงแบบบนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาต่ำ
เอาต่ำเดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูนะคะว่าน้องจะประมาณนี้ดีไหมคะ บนนี้
ดีค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ โอเค อยากให้เก็บหน้ามาด้วยไหมคะ ไม่เก็บนะคะโอเคค่ะ เอาทัดหูไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอาไม่ทัดหูเหรอคะโอเคเก็บ โอเค ขอเก็บนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะรุงรังนะคะ มีหนังยางไหมคะ แม่ ค่ะมีหนังยาง โอเค น้องเกล มาโพนี่เนาะ อุ้ย มาโพนี่มาแล้วค่ะ โอเคไหมคะ คุณลูกค้าดูส่องกระจกก่อนค่ะข้างหลังมาโพนี่ได้ไหมคะอย่างนี้